สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับก็วันนี้จะมาโชว์เหรียญในคอลเลกชันนะครับที่สะสมเอาไว้นะครับปกติแล้วก็ไม่ได้สะสมเหรียญนะครับแต่ว่าหลายๆการฝึกที่ผ่านมาก็มีคนให้มาหลายอันนะครับแล้วก็บางอันก็ซื้อเก็บมาบ้างนะครับก็ตอนนี้กะว่าจะย้ายกลับไปบ้านที่ ไม่ใช่ในค่ายนะเพราะในค่ายมันความชื้นเยอะนะครับมันเดี๋ยวมันจะเขียวนะครับก็เลยเอามาอวดก่อนสักหนึ่งทีนะครับว่ามีอะไรที่ได้มาแล้วบ้างนะครับแล้วก็มีที่มายังไงบ้างครับก็บางอันก็เพื่อนให้มาครับบางอันก็ซื้อมาเองนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวจะโชว์อันที่ซื้อมาเองก่อนนะครับ อันแรกนะครับซื้อเมืองไทยนี่แหละนะครับก็ เหรียญของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับก็เป็นเหรียญไซส์บิ๊กเบิ้มนะครับมีรวมหน่วยต่างๆนานานะครับอยู่ด้านในเป็นหน่วยเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเหมือนผู้บัญชาเขาจะมอบให้กับพวกแขกต่างชาติเนี่ยบ่อยๆนะครับเหมือนตัวล่าสุดเนี่ยเขาออกเหรียญที่มันเล็กกว่านี้มาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาครับแต่เดี๋ยวคงไปซื้อมาแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเก็บไปให้เพื่อนๆนะครับที่แบบเวลาไปฝึกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันต่อมานะครับเป็นเหรียญ Cobra Gold นะครับก็อันนี้ จากปีล่าสุดนะครับปี 2024 ก็ อันนี้จริงๆตั้งใจว่าจะซื้อนะครับแต่ว่าพอดีเขาให้มานะครับก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับก็มีเก็บไว้หนึ่งอันนะครับผมใส่ไว้ในถุงนะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่ากลัวมันเขียวนะครับอันต่อมาที่ซื้อมานะครับตอนไปฝึกที่อเมริกานะครับก็ อันนี้นะครับ เหรียญ Fort Bragg นะครับก็มีคำล้อนะครับที่เขาเขียนเอาไว้ครับก็คือศูนย์กลางจักรวาลนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีนายพลอยู่ที่ค่ายนี้หลายคนนะครับแล้วก็ตอนนี้ค่ายมันก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Fort Liberty แล้วนะครับก็อาจจะมี ความหายากมากขึ้นนะครับในสำหรับเหรียญนี้นะครับตอนที่ผมไปซื้อก็ นานๆจะมาทีนะครับแล้วก็หมดเร็วมากนะครับก็โชคดีที่ซื้อมาได้ทัน2อันนะครับก็เอาให้นายทหารติดต่อที่ยสทบที่เป็นคนส่งผมไปเรียนนะครับให้เขาไปอันหนึ่งนะครับก็เป็นการขอบคุณคุณพี่ที่ส่งผมไปเรียนนะครับ อีกอันนึงที่ซื้อตอนไปฝึกที่อเมริกาก็คืออันนี้ครับก็เป็นของ พิพิธภัณฑ์พลร่มและรบพิเศษนะครับก็เขาก็ทำออกมาหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นแบบที่ผมชอบที่สุดนะมันทำแล้วเป็นฉลุลายข้างในนะครับ ก็ รายได้ก็คือเหมือนให้เขาเอาไปพัฒนาตัวพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ นี่คือที่ซื้อมานะครับ อันต่อๆมาก็จะเป็นอันที่แบบได้มาจากการฝึกนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปโชว์ เหรียญนะครับเดี๋ยวโชว์กล่องก่อนหนึ่งทีครับอันนี้กล่องที่ได้มาจาก ผู้บัญชาท่านเก่าๆนะครับก็เป็นรบพิเศษของสิงคโปร์นะครับเป็นกล่องเหล็กนะครับก็อันนี้ได้มา เกือบ10 ปีแล้วนะครับก็เอาไว้ใส่เหรียญพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เหรียญมันเริ่มล้นกล่องแล้วก็เลยแบบว่า ต้องทยอยจัดใหม่นะครับ เหรียญแรกนะครับที่จะเอามาอวดก็คือเหรียญนักเรียนนะครับเป็นเหรียญของออฟฟิศที่ดูแลนักเรียนต่างชาตินะครับที่ Fort Bragg นะครับก็จะเป็นเหรียญรูปลูกโลกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นหน่วย รบพิเศษหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับของอเมริกานะครับก็จะเป็นปจวนะครับกลแล้วก็รบพิเศษนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตาโรงเรียนนะครับ ก็อันนี้ให้เฉพาะนักเรียนเท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างจะ rare นะฮะ อันต่อมาที่ได้จากตอนไปเรียนเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้นะฮะเป็น เหรียญและเป็นที่เปิดขวดนะครับ ของเรา อุ้ยผมกลับตัวเป็นของ ปืนใหญ่สนามนะครับก็เป็นเหล่าของ แฟนเพื่อนผมนะครับพอดีว่าก็ตอนนั้นจะแยกจากกันแล้วเขาก็ให้อันนี้มาหนึ่งอันนะครับเป็นเหรียญและที่เปิดขวดนะครับอันต่อมานะครับเป็นเหรียญที่อันนี้มีขายทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็มาจากเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนาวิกโยธินนะครับก็อันนี้เป็นเพื่อนที่นั่งข้างกันเลยครับเป็นนาวิกโยธินสหรัฐนะครับปกติแล้วเขาก็จะไปสลักตรงนี้มานะครับเพื่อที่แบบว่าจะลงชื่อเป็นของใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาน่าจะรีบแหละเลยไม่ได้สลักไว้ให้นะครับก็เป็นนาวาตรีนะครับของนาวิกโยธินสหรัฐนะครับที่นั่งข้างกันนะครับแล้วก็สนิทกันก็เลยให้เหรียญอันนี้มาเป็นที่ระลึกนะครับ อันต่อมา มาจากการฝึกเหมือนกันนะครับอันนี้ลืมโชว์นะเป็นของไทยนะครับอันนี้เป็นน่าจะแรพอสมควรนะครับเป็นเหรียญของกรทบนะครับอันนี้มาจากการฝึกล่าสุดนะครับก็ไปฝึกร่วมกับกรทบแล้วก็หน่วยทหารสหรัฐนะครับก็เลยกรทบก็เลยให้เหรียญอันนี้มานะครับ ก็ เป็นเหรียญแบบหนักๆเลยนะครับเหมือนเหรียญที่แบบแจกตามงานวิ่งเลยนะครับเหรียญหนักหนักเอิงเลยนะ ก็อีกอันนึงที่ได้มาด้วยกันครับจากเพื่อนฝั่งสหรัฐก็คือเป็นกองพันกรที่416นะครับก็ได้เหรียญอันนี้มานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น รูปหน่วยนะครับ อันต่อมาอันนี้ก็มาจากหน่วยปจวที่มาฝึกร่วมเหมือนกันนะครับคือกำลังพลที่เข้ามาฝึกเนี่ยก็มาจากกองร้อย C นะครับ C คือ เขาก็เป็น C Cobra นะครับก็เลยเป็นรูปงูนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็เป็นเลขหน่วยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเหรียญที่แบบว่าหน้าตาประหลาดๆนะครับเป็นรูป หัวหอกนะครับอีกอันต่อมานี่ก็ค่อนข้างจะเป็นอันที่มี ความทรงจำแปลกๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเหรียญของรบพิเศษครับ ก็เป็นรบพิเศษหน่วยหนึ่งที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยครับแล้วก็เราเจอกันในงานงานหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาจำผมได้เราเจอกันที่อเมริกาผมบอกว่าเหรอกูจำไม่เห็นได้เลย <laughs> มึงเป็นใครวะนะครับแล้วเขาบอกนั่นแหละกูจำมึงได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็หลังจากจบงานนั้นเขาก็ให้เหรียญอันนี้ผมมานะครับก็เป็นเหรียญรบพิเศษอันเดียวที่ผมมีนะครับก็เนี่ย Green Beret นะครับ เหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่ อันสุดท้ายที่จะโชว์นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ไม่ใช่ของสหรัฐไม่ใช่ของไทยนะครับเป็นของประเทศ หนึ่งในยุโรปนะครับชื่อประเทศว่าประเทศโรมาเนียนะครับก็ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ไปฝึกด้วยกันนะครับแล้วเราก็สนิทกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เหรียญมานะครับเพื่อนคนนี้ผมก็ทำงานอยู่ใน โรงเรียนสงครามพิเศษของโรมาเนียนะครับก็เป็นเหรียญที่ฝั่งหนึ่งเป็นรูปล่มแบบนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งเป็นรูปโล่แล้วก็มีรูป หมาป่าด้านในนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นตาโรงเรียนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็บอกได้ครับเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันขนาดนั้นครับตอนที่เขาให้เหรียญมาเขาก็ให้มาเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้คุยกันมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนผมอยู่โรงเรียนสงครามพิเศษของโรมาเนียนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะมันจะมีจริงๆมันจะมีเหรียญอีกอันนึงที่ <laughs> ซื้อมาขำๆนะมันจะมีเหรียญแบบนี้ขายนะครับก็จะเป็นเหรียญแบบ โยนหัวก้อยนะเป็นแบบว่ายังไงแล้วก็ชนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ สวยๆดีก็เลยซื้อมานะครับ นี่แหละผมก็มีเหรียญอยู่เท่านี้แหละครับแต่ว่าใครที่มีเหรียญอะไรอยากจะแนะนำหรือว่า ควรจะมีอะไรเงี้ยเผื่อถ้ามีโอกาสผมได้ไปหามาอีกนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับมีให้ดูเท่านี้แหละนะครับก็ใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันบอกได้นะครับแล้วก็อยากจะดูเรื่องอะไรก็บอกกันมาได้นะครับถ้าขยันก็จะทำคลิปออกมาต่อไปนะครับก็ถ้าไม่เจอกันอีกสักพักหนึ่งก็ ไม่เป็นไรนะครับมาทวงถามกันได้นะครับก็ ฝากไปตามที่ เฟซบุ๊ก ด้วยกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ